สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวไมค์หัวกล้องยี่ห้อ Andoer นะครับ ไมค์ศูนย์หกนะครับ ไม่ทราบว่าเรียกชื่อถูกหรือเปล่านะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะมีฟองน้ำ มีคู่มือนะครับ มีซองกันชื้นนะครับ มีฟองน้ำหุ้มหัวไมค์นะครับ แล้วก็ตัวไมค์นะครับ ตรงนี้เป็นหัวไมค์นะครับ แล้วก็มีที่เสียบนะครับ เสียบกับโทรศัพท์เลยนะครับ แล้วก็มีตัวล็อกนะครับ เลื่อนได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ เป็นรู สามจุดห้า นะครับ เอาไว้เสียบหูฟังนะครับ ครับ ทีนี้เราก็มาดูที่คู่มือกันหน่อยนะครับ คู่มือเขาก็จะบอกไว้ประมาณนี้นะครับส่วนตรงนี้นะครับ เขาบอกไว้ว่า Cardioid Directional นะครับ เป็นรูปแบบการรับเสียงที่เน้นด้านหน้าเป็นหลักนะครับ ส่วน Frequency Response นะครับ เขาบอกไว้ว่า ยี่สิบ เฮิรตซ์ ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน เฮิรตซ์ นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะรับเสียงต่ำได้ดีนะครับ ส่วนเสียงสูงก็รับได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วโทรศัพท์นะครับ ผมก็จะใช้ยี่ห้อ Vigo นะครับ รุ่น Power ยู สองศูนย์ นะครับ ทีนี้เราก็จะมาลองเสียบกันดูนะครับ เสียบแล้ว แล้วเราก็ล็อกนะครับ แล้วพอเราเสียบเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์เป็นรูปหูฟังกับรูปไมค์นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนแอปพลิเคชันที่ผมจะใช้นะครับ ผมจะใช้ที่ชื่อว่า Open Camera เนี่ยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะไปลองฟังเสียงกันดูนะครับ ครับ ก่อนอื่นเรามาฟังเสียงของโทรศัพท์กันก่อนนะครับ โทรศัพท์ห่างจากตัว ประมาณหนึ่งฟุตนะครับ ทดสอบเสียง หนึ่ง สอง สาม ทดสอบ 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 หนึ่ง สอง สาม ครับและนี่คือเสียงจากไมค์ Andoer ไมค์ศูนย์หก นะครับ ไมค์ห่างจากตัวประมาณหนึ่งฟุตนะครับ ทดสอบสะกิดหัวไมค์นะครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม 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 ครับและนี่คือเสียงจากไมค์ Andoer ไมค์ศูนย์หก ไมค์ห่างจากตัวหนึ่งช่วงแขน ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม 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 ครับและนี่คือเสียงจากไมค์ Andoer ไมค์ศูนย์หก นะครับ ไมค์ห่างจากตัวหนึ่งช่วงแขนนะครับ ฮัลโหล test ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 test one two test one two test one two ครับและท้ายคลิปนี้นะครับ ผมขอฝากเพจ Facebook ที่ชื่อว่า เอส เอ เอ็น ดี ไอ วาย Review กันด้วยนะครับ ก็เป็นเพจเกี่ยวกับงาน ดี ไอ วาย ทั่วไปนี่นะครับ แล้วก็รวมเรื่องอื่นด้วยนะครับ ทั้งที่มีสาระด้วยแล้วก็มีความสนุกสนานด้วยนะครับ และคลิปที่ผมรีวิวไมค์ไปนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดไปนะครับ ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ